สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ กับผมกิติพันธ์นาคมงคลและคุณภาฝันปิ่นทองครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะสามกระทรวงใหญ่นะคะได้ร่วมลงนามความร่วมมือพัฒนาศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลกว่า สี่หมื่นหกพัน แห่งภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลนะคะปลอดโรคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ร่วมพิธีเปิดโครงการรณรงค์การป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลคุณภาพปลอดโรคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามความร่วมมือประกาศเจตนารมณ์เปิดตัวโครงการดังกล่าวซึ่งรัฐบาลไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของสุขภาพเด็กจึงเร่งสร้างคุณภาพเด็กปฐมวัยไทยอายุต่ำกว่า ห้า ขวบที่มีอยู่ปีละ หก ล้านคนให้เติมเต็มเป็นทรัพยากรมนุษย์รุ่นใหม่ที่มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีมี ไอ คิว อี คิว เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมอีกทั้งยังเร่งพัฒนาศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลให้เป็นสถานที่ปลอดโรคมีคุณภาพมาตรฐานทั้งทางด้านโภชนาการพัฒนาการวิชาการโดยตั้งเป้าจะดำเนินการให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าโครงการดังกล่าวจะเป็นการพัฒนาเด็กในโรงเรียนอนุบาลและศูนย์เด็กเล็กให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคซึ่งในปัจจุบันโรคที่พบมากก็คือมือเท้าปากท้องร่วงและไข้เลือดออก
คือความร่วมมือของของสามกระทรวงนี่เราตั้งใจว่าจะให้เป็นเป้าบูรณาการในการที่จะพัฒนาศูนย์เด็กเล็กกับโรงเรียนอนุบาลที่เรามีรวมกันประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน แห่งเนี่ยให้ได้คุณภาพให้ให้ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเป็นศูนย์ซึ่งดูแลเด็กเล็กซึ่งเป็นประตูแรกของการที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพประเทศไทยคราวนี้ปัญหามันก็มีอยู่สองอย่างก็คือว่าถ้าเด็กเล็กเข้ามารวมกันอยู่จำนวนมากเนี่ยมันมักจะมีโรคระบาดติดต่อกันง่ายเช่นโรคไข้หวัดโรคไข้เลือดออกอีสุกอีใสมือเท้าปากท้องร่วงเนี่ยนะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ให้การศึกษาในเรื่องไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไปป้องกันโรคเหล่านี้เนี่ยเด็กก็จะเจ็บป่วยไม่สบายผลทางผลทางตรงที่จะเห็นก็คือพ่อแม่ก็เกรงกลัวไม่กล้าส่งลูกเข้ามาอยู่ในศูนย์นี้เพราะศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ซึ่งเราจะร่วมกันบูรณาการกันระหว่างโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาจะเป็นศูนย์ในการตั้งต้นในการพัฒนาเด็กให้มีความรู้ที่จะมีพัฒนาการที่สมวัยก่อนที่จะโตเป็นก่อนที่เข้าสู่วัยเด็กนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขมีภารกิจที่สำคัญก็คือว่าต้องทำให้เด็กที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยแข็งแรงปลอดโรคนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้และมีพัฒนาการที่สมวัยนะครับก็เป็นตั้งเป้าของเราที่จะมาทำงานแบบสนับสนุนกระทรวงศึกษาธิการให้พัฒนาคนนะครับ ครับ <coughs> อย่างที่เราเจอนะครับโรคที่เจอโรคอุจจาระร่วงเนี่ยครับแล้วก็ที่เราเจอเป็นหน้าก็คือมือเท้าปากแล้วก็บางมันเป็นหน้าอีกทีก็ไข้เลือดออกนะครับพวกนี้ก็เป็นโรคที่เจอแล้วก็โรคติดต่อทางทางเดินหายใจก็ไข้หวัดทั้งหลายเนี่ยครับเป็นโรคที่เจอบ่อยและต้องการสุขอนามัยก็ต้องมาสอนทั้งครูพี่เลี้ยงทั้งเด็กทั้งอะไรให้กลับไปดูแลตัวเองให้ถูกเพราะย้ำว่าถ้าเด็กเหล่านี้มาแล้วไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับจะเป็นการที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยเกิดความกังวลไม่กล้าส่งลูกมาเลี้ยงที่นี่ก็จะขาดโอกาสที่ได้รับการพัฒนาให้สมวัยครับ คือ <coughs> สิ่งที่เราทำนี่คือการวางมาตรฐานนะครับว่าศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ โรงเรียนอนุบาลทั้งประเทศที่มีอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน แห่งนี้ต้องได้รับมาตรฐานขณะนี้เราทำในศูนย์เด็กเล็กที่มีอยู่ประมาณ สองหมื่น แห่งเนี่ยได้มาตรฐานไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะวางมาตรฐานแล้วก็ตั้งเป้าให้ได้ว่าภายในอาเซียนเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยากจะให้ได้มาตรฐานให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพราะเราไม่มีประนีประนอมกับสิ่งที่ว่าไม่ได้มาตรฐานก็ต้องตั้งเป้าให้ได้เร็วที่สุด
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เข้ารับฟังความความคิดเห็นนะครับในการประชุมคณะกรรมการการอุดมศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นในการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการอุดมศึกษาณห้องประชุมสวิจิตรศรีสะอ้านชั้น ห้า อาคารสกอ โดยนายจตุรนต์ได้กล่าวถึงนโยบายที่สำคัญของการอุดมศึกษา แปด ประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้สกอศึกษาแนวโน้มความต้องการกำลังคนระดับอุดมศึกษาของประเทศในสาขาวิชาต่างๆ สอง หามาตรการในการควบคุมปริมาณการผลิตบัณฑิตให้สอดคล้องกับความต้องการของชาติ เน้นการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้มากขึ้น สาม จัดให้มีระบบระบบการจัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาครับที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในประเทศ สี่ จัดให้มีโครงการมหาวิทยาลัยระดับโลกตามนโยบายรัฐบาลและโครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ ห้า เร่งจัดให้มีพระราชบัญญัติอุดมศึกษา หก ส่งเสริมวิทยาลัยชุมชน เจ็ด พัฒนาระบบการผลิตครูแห่งชาติ แปด ปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ และได้กล่าวถึงประเด็นในเรื่องของกองทุนเงินให้กู้ยืม กู้ยืมนะครับที่ผูกกับรายได้ในอนาคตหรือว่ากรออีกด้วยครับซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้น แต่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็ส่งผลให้กองทุนดังกล่าวไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควร ซึ่งรัฐบาลชุดนี้นะครับถือได้ว่าเป็นนโยบายที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ประเด็นสำคัญอีกประการก็คือระบบการคัดเลือกบุคลากรเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาที่เราต้องจะช่วยผลักดันให้สังคมช่วยกันพัฒนาการอุดมศึกษาให้ดียิ่งขึ้น
ร่วมกันวันนี้จากผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านกรรมการหลายท่านก็คือ แรงกิ้งที่จะทำเป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดการพัฒนา คือให้ทั้งมหาลัยต่างๆเข้าใจว่ามหาลัยแต่ละแห่งอยู่ตรงไหน ทำอะไรได้แค่ไหน แล้วก็จะพัฒนาอย่างไรเพราะฉะนั้นแรงกิ้งนี้ต้องต้องมีการอิงกับมาตรฐานต่างประเทศ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ คำนึงถึงสภาพการที่เป็นจริงของประเทศนะครับ นอกจากเครื่องมือในเรื่องแรงกิ้งแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ได้แจ้งว่า ทางกระทรวงก็จะพยายามใช้ ใช้ การจัดสรรงบประมาณมาให้เป็นประโยชน์ต่อการ ผลักดันการพัฒนาของมหาลัยทั้งในเรื่องการวิจัยทั้งในเรื่องการพัฒนาการจัดการศึกษานะครับให้มี คุณภาพ
นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันภาษาจีนเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สิบซึ่งจัดโดยมูลนิธิร่มฉัตรร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาค่ะณห้องประชุมปรีดีพนมยงค์อาคารเฉลิมพระเกียรติ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีความเจริญก้าวหน้าจะต้องมีการพัฒนาการศึกษาเป็นลำดับแรกโครงการเพชรยอดมงกุฎถือเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยเหลือประเทศชาติในการเสริมสร้างคุณธรรมและส่งเสริมความรู้ความสามารถของนักเรียนนิสิตนักศึกษาจึงขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการนี้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลให้การสนับสนุนและอุปถัมภ์ในโครงการนี้มาโดยตลอดหากมีสิ่งใดที่กระทรวงศึกษาธิการจะมีส่วนสนับสนุนเพิ่มเติมได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับภาษาจีนถือเป็นภาษาที่มีความสำคัญกับสังคมไทยโดยเฉพาะการใช้ภาษาให้เป็นประโยชน์ต่อการติดต่อและคบค้าสมาคมกับประเทศจีนซึ่งคนที่พูดภาษาจีนได้มีอยู่ทั่วโลกและประเทศจีนก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกฉะนั้นการเรียนภาษาจีนเพื่อทำให้คนของเราสามารถใช้ความรู้ตลอดจนศึกษาต่อได้ด้วยภาษาจีนรวมทั้งใช้ภาษาจีนในการประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันจึงถือว่าเป็นประโยชน์ในทางสังคมและถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก
ภาษาจีนคือมีความสำคัญ กับ เรียกว่ามีความสำคัญกับประเทศของเรามากนะครับเป็น ความสำคัญกับสังคม ไทยโดยเฉพาะการที่จะ รู้ภาษาใช้ภาษาให้เป็นประโยชน์ต่อการติดต่อคบหาสมาคมคบค้ากับจีนนะครับซึ่ง คนที่พูดภาษาจีนเนี่ยนอกจากมีมากอยู่ในประเทศจีนเองแล้วยังมีอยู่ทั่วโลก และประเทศจีนก็มีบทบาทอย่างสำคัญในทางเศรษฐกิจทางสังคมของโลกอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาจีนการที่มีคนของเราสามารถรู้ภาษาจีนใช้ภาษาจีนสามารถศึกษาต่อได้ด้วยภาษาจีนแล้วก็ใช้ภาษาจีนในการประกอบอาชีพในการใช้ชีวิตประจำวันหรือใช้ใช้ เป็นประโยชน์ในทางสังคมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่อง สำคัญอย่างมาก คือโครงการอย่างเพชรยอดมงกุฎเป็นโครงการที่ดีมากและเป็นประโยชน์ในการช่วยสนับสนุนให้เด็กศึกษาภาษาจีนอย่างจริงจังและใช้ภาษาได้จริงๆนะครับผ่านการ แข่งขันแล้วก็จะปรากฏว่าคนที่ชนะในการแข่งขันจะสามารถสอบ สอบ วัด ความสามารถทางภาษาจีนในระดับสูงๆได้นะครับอันนี้เป็นเป็น วิธีการที่ดีมากสำหรับการส่งเสริมให้ให้มีการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องทำร่วมกันต่อไปก็คือว่าขณะนี้มี มีการเรียนการสอนภาษาจีน ต่อเด็กจำนวนมาก ในประเทศนะครับมากเป็นพิเศษ เป็นจำนวนถึง หลายแสนคนเกือบล้านคนประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ทำอย่างไรจะให้การเรียนการสอนภาษาจีนเนี่ยมีคุณภาพ ได้เด็กที่ สามารถใช้ภาษาได้จริงๆสามารถจะเรียนต่อด้วยภาษาจีนหรือมาประกอบอาชีพโดยใช้ภาษาจีนได้เหมือนอย่างคนจีนนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ข้อใหญ่ซึ่ง ผมกำลังเตรียมให้มีการ พูดคุยหรือระดมความคิดผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการศึกษาภาษาจีนนะครับทั้งทั้งฝ่ายไทยเองและฝ่ายจีนนะครับ เ, เพื่อให้มีการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือรวบรวมระดมความคิดเห็นเพื่อที่จะหาทาง จัด ยุทธศาสตร์การเรียนการสอนภาษาจีน เพื่อให้ได้ ผลในเชิงคุณภาพและได้ได้ผู้ที่จะสามารถใช้ภาษาจีนได้จริงจังเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับโดยไม่ใช่เน้น จำนวนผู้เรียนแต่จะต้องเน้นที่จำนวนผู้ที่จบการศึกษาแล้วมีคุณภาพจริงๆใช้ภาษาได้จริงๆ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังได้กล่าวถึงแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อต่อยอดจากโครงการเพชรมงกุฎว่าเนื่องจากเป็นโครงการที่ดีมากและเป็นประโยชน์จึงจะช่วยสนับสนุนเด็กๆให้ได้ศึกษาภาษาจีนอย่างจริงจังและได้ใช้ภาษาจริงๆแต่สิ่งที่เราจะต้องร่วมกันทำต่อไปก็คือขณะนี้การเรียนการสอนภาษาจีนจำนวนมากในประเทศมีผู้เรียนจำนวนหลายแสนคนหรือเกือบล้านคนแต่จะทำอย่างไรให้การเรียนการสอนภาษาจีนมีคุณภาพผู้เรียนสามารถใช้ภาษาได้จริงๆและสามารถเรียนต่อด้วยภาษาจีนหรือมาประกอบอาชีพได้โดยใช้ภาษาจีนได้เหมือนคนจีนถือเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการต้องการจะมีการหารือกันอีกต่อไปค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เร่งแก้ปัญหาในเรื่องของการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับรวมถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและก็วิชาภาษาไทยครับของเด็กนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สามจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับก็จะเดินหน้านะครับประกาศเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการในช่วงของเดือนกันยายนนี้ครับ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทนะครับจัดให้มีโครงการเร่งด่วนในการพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทั่วประเทศซึ่งประกาศเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการในต้นเดือนกันยายนนี้เนื่องจากที่ผ่านมายังพบว่ามีนักเรียนจำนวนมากที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตลอดจนอ่านอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับหรือว่าจับใจความไม่ได้เป็นจำนวนมากทั้งนี้ในเบื้องต้นก็จะมีการสแกนนักเรียนในสังกัดสพทเริ่มจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับทุกคนนะครับทั่วประเทศครับก่อนปิดภาคเรียนเพื่อให้รับทราบถึงสภาพปัญหาการอ่านการเขียนโดยจะมีแบบทดสอบเครื่องมือตรวจสอบคัดกรองแล้วก็การจัดทำคู่มือคู่มือครับปฏิทินการดำเนินการอย่างเป็นระบบตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างเช่นแบบอ่านเครื่องมืออ่านรวมทั้งการวินิจฉัยเพื่อให้เห็นปัญหาทั้งระบบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าส่วนนักเรียนในระดับชั้นอื่นๆอย่างเช่นชั้นประถมศึกษาปีที่สองชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก็จะมีแบบคัดกรองแบบประเมินขั้นต้นเพื่อสำรวจเด็กที่มีปัญหาในการอ่านและส่งผลต่อปัญหาการเรียนในรายวิชาอื่นๆนะครับ พร้อมกันนี้ก็จะเป็นการเตรียมองค์ความรู้เทคนิคและก็วิธีการในการดูแลเด็กที่มีปัญหาทางด้านการอ่านและก็การเขียนอย่างเป็นระบบด้วย ขณะเดียวกันก็ยังใช้เวลาในการปิดภาคเรียนอบรมครูที่สอนภาษาไทยรวมทั้งครูที่สอนในช่วงชั้นที่หนึ่งและสองมารับรู้แนวทางในการให้การสอนสอนซ่อมเสริมนะครับหรือว่า Reading Recovery ซึ่งก็หมายความว่าหากทราบกลุ่มเสี่ยงแล้วจำเป็นจะต้องมีวิธีการสอนซ่อมเสริมเพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้อ่านออกเขียนได้ภายในเวลาที่กำหนดจึงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมได้
แนวความคิดก็คือ สำรวจปัญหาให้ชัดเจน แล้วก็ ทำความเข้าใจกับ นักเรียนผู้ปกครองและครู และหาวิธีเทคนิควิธีการที่เหมาะสม ใช้การ เรียนการสอนอย่างเข้มข้น เพื่อ ช่วยแก้ปัญหา วิธีการที่จะทำเนี่ยขณะนี้ฟังจากครู ที่มาให้ประสบการณ์รวมทั้งจากการเสวนาเมื่อวันก่อนก็จะพบว่ามีได้หลายวิธี นะครับคือการ สอนพิเศษ นอกเวลาเรียน การจัดห้องเรียนใหม่ เพื่อให้นำเด็กที่ มีความต้องมีปัญหาและมีความต้องการที่จะ ที่จะได้รับการติวพิเศษได้รับการสอนพิเศษ อย่างเข้มข้นมา มาเรียนด้วยกัน และก็ยังมีวิธีอื่นๆ ที่ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งจะมีการระดมความคิดกันต่อไปด้วยนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ลงนามความร่วมมือทางด้านการศึกษาในสถานการณ์อาชีวศึกษาและจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ สอศ ได้มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีทั้งสี่แห่งได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเพื่อจะได้รับทราบถึงปัญหาและสถานะการทำงานการจัดการศึกษาและการร่วมมือกับต่างประเทศโดยจะเริ่มการวิจัยกับบางประเทศที่กระทรวงศึกษาธิการมีความร่วมมืออยู่แล้วสำหรับขอบเขตการดำเนินความร่วมมือที่ได้ตกลงที่จะร่วมมือกันดังนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์บทบาทพันธกิจสถานภาพการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคของการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาของประเทศ สอง รวบรวมและวิเคราะห์สถานการณ์อาชีวศึกษาด้านผู้เรียนเกี่ยวกับจำนวนนักศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผู้สำเร็จการศึกษาและสถานการณ์ในการมีงานทำด้านทรัพยากรมนุษย์เกี่ยวกับจำนวนบุคลากรกระบวนการสรรหาและการพัฒนาด้านปัจจัยสนับสนุนเกี่ยวกับครุภัณฑ์อาคารสถานที่ระบบสารสนเทศการบริหารจัดการกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องด้านวิชาการเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนการวัดประเมินผลและการจัดการอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคี สาม ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลระบบการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาปัจจัยความสำเร็จของประเทศกรณีศึกษาได้แก่ประเทศเยอรมนีและประเทศสิงคโปร์เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะสำหรับการผลิตและพัฒนากำลังคนในระดับอาชีวศึกษาของประเทศไทย สี่ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาของประเทศ ห้า ประมวลผลวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลจากการดำเนินการทั้งสี่ประการข้างต้นเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อการพัฒนาอาชีวศึกษาของประเทศ หน่วยงานสายกระบวนยุติธรรมจัดแถลงข่าวการจัดประชุมวิชาการ อี ครอส ในยะสำคัญทางเศรษฐกิจ ดรพวงเพชรชุนละเอียดผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมงานแถลงข่าวเตรียมจัดการประชุมวิชาการ อี ครอส ในยะสำคัญทางเศรษฐกิจพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งจะทำให้เทคโนโลยีสารสนเทศจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาประเทศในทุกมิติ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางเศรษฐกิจสำหรับการประชุมทางวิชาการ อี ครอส กับนัยยะทางเศรษฐกิจ จะมีการลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ พร้อมเดินหน้าผลักดันให้ประเทศก้าวไปสู่สังคมอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบ
ต่อด้วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ก็ได้เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการบุคลากรของกศนนะครับ ได้ระดมความคิดเห็นของภาคีเครือข่ายครับ แล้วก็เร่งพัฒนาในเรื่องของคุณภาพกศนสู่สากลครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอีสตันมักกะสันกรุงเทพมหานครครับ นายประเสริฐบุญเรืองกล่าวว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและภาคีเครือข่าย ด้วยการนำเสนอร่างแนวทางการยกระดับคุณภาพกศน.ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการใน สอง ประเด็น ประกอบไปด้วยประเด็นที่หนึ่งก็คือยกระดับคุณภาพกศน.ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเด็นที่สองนะครับก็คือยกระดับคุณภาพงานการศึกษานอกระบบแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพการศึกษาสายอาชีพและศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อให้ภาคีเครือข่ายและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพิจารณาปรับร่างแนวทางดังกล่าวให้สามารถนำไปสู่การยกระดับคุณภาพได้อย่างแท้จริง
การศึกษาอย่างที่ว่าจบการ ยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันก็เลยทำให้คิดว่าการมาในฐานะวันนี้เนี่ยจะเป็น
ครับสำหรับวันนี้นี่สำนักงานกศน ได้ดำเนินการประชุมเชิงวิชาการ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจตุรนต์ฉายแสง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พนิช กำหนดให้กศนนั้น ได้ทำกิจกรรมโดยเฉพาะ ให้กำหนดเป็นปีแห่งการรวมพลัง เพื่อคุณภาพการศึกษาไทยนะครับโดยเฉพาะวันนี้สำนักงานกศนก็ได้กำหนดสโลแกนไว้ว่า กศนยุคใหม่ยก ยกคุณภาพการศึกษาสู่สากล นะครับ ก็ได้มีการรวมพลังกันมาฟังความคิดเห็นจากภาคีเครือข่ายและบุคลากรของกศนทั้งประเทศ นะครับโดยเฉพาะก็มีการแบ่งกลุ่มย่อยเป็นสามกลุ่มนะฮะที่จะดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดคุณภาพ ว่าจะจัดการศึกษาอย่างไรที่จะเอาระบบ ไอ ซี ที มาส่งเสริมให้นักศึกษา ที่มาเรียนกศนเนี่ยได้ใช้ระบบ ไอ ซี ที เพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างอย่างดีนะครับเพื่อให้มีคุณภาพ และอีกอันหนึ่งก็คือ จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ จะดำเนินการกิจกรรมการ จัดการศึกษาอย่างไรและเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ที่จะส่งเสริมให้เกิดคุณภาพการศึกษาในอนาคต เราจะมีกฎเกณฑ์กติกาอย่างไรเพื่อที่จะ ดำเนินการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพโดยเฉพาะวันนี้เราเชิญภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดการศึกษานอกระบบและภาคีเครือข่ายที่ทำการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับกศน.มานะฮะมาให้ข้อคิดเห็นมากำหนดแนวทางมากำหนดทิศทางที่จะทำให้เกิดการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้มีคุณภาพการศึกษา และกลุ่มที่สาม ก็คือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษากำหนดให้การจัดการศึกษาของประเทศ โดยเฉพาะเน้นย้ำเรื่องสายอาชีพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายสามัญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสายอาชีพได้เพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สายสามัญ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะทำยังไงจะให้ประชาชนในประเทศไทย นักศึกษาเยาวชนมีจิตสำนึก รัก การจัดการศึกษาหรือว่าเข้าเรียนสายอาชีพมากขึ้นเพื่อส่งสู่ตลาดแรงงานเพราะวันนี้ตลาดแรงงานในประเทศเราเนี่ย คนที่จบสายสายอาชีพเนี่ยที่ตรงต่อความต้องการของตลาดแรงงานเนี่ยมีไม่เพียงพอ ฉะนั้นทำยังไงการจัดการศึกษาปวชของกศน.หรือการจัดการศึกษาศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกศน.เนี่ย จะสร้างจิตสำนึก ทำให้เยาวชนของคนไทยเนี่ยนะได้รักและอยากจะเรียนอยากจะต่อการศึกษาที่สูงขึ้นในระดับปวช ปวส หรือระดับสายอาชีพนะเพื่อที่จะไปเข้าสู่ตลาดแรงงานให้เพียงพอนะฮะฉะนั้นเนี่ยการกศน.เองก็ต้องมีการเวิร์กช็อป ทำให้การดำเนินการเรื่องนี้เป็นรูปธรรม จะดำเนินการอย่างไรมีแนวทางอย่างไรที่จะกำหนดว่าการสอนในศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนต้องสอนหลักสูตรอะไรได้บ้าง หรือหลักสูตรใดบ้างที่จะไม่สอน เพื่อที่จะ ให้ส่งเสริมจิตสำนึกอย่างแท้จริงหลักสูตรอะไรที่ส่งเสริมให้คนมีจิตสำนึกก็อยากจะให้ภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดและร่วมเอา นักศึกษาที่จบสายอาชีพไปทำงานได้เนี่ยโง่เหรอ ผมก็ยืนยันว่าเขาพลาดโอกาส
นายประเสริฐบุญเรืองกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าอย่างไรก็ตามอยากให้ภาคีเครือข่ายได้ระดมความคิดเห็นในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านของเด็กประถมศึกษานะครับโดยเน้นให้ทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ซึ่งที่ผ่านมามีจำนวนเด็กร้อยละสี่ของประเทศที่อ่านออกอ่านหนังสือไม่ออกครับนอกจากนี้ก็ต้องการให้มีการตกลงความร่วมมือกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่ากระทรวง ไอ ซี ที เพื่อให้กระทรวง ไอ ซี ที ที่จัดสรรสื่อที่ทันสมัยแก่ห้องเรียนกศน.ตำบลปีละ หนึ่งพัน ชุดรวมทั้งเร่งให้ออกพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาโดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือว่า อี ที วี นะครับเปลี่ยนให้เป็นฟรี อี ที วี ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลการศึกษาทุกรูปแบบอย่างไรก็ตามจะนำเสนอสรุปผลให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเพื่อใช้เป็นนโยบายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการพัฒนาการศึกษาต่อไป
สำนักงานสนับสนุนกองทุนวิจัยหรือสกวได้นำนักวิจัยลงพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อสำรวจความเสียหายทางทะเลจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลที่อ่าวพร้าวจังหวัดระยองค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิพันธ์จิตพิมลมาศผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวกล่าวว่าจากเหตุการณ์ที่มีน้ำมันดิบรั่วไหลที่อ่าวพร้าวจังหวัดระยองซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ทางสกวได้มีการสนับสนุนงานวิจัยมาก่อนหน้านี้แล้วโดยจัดตั้งทีมจากจุฬาโดยใช้ชื่อว่าผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศคำนวณค่าทะเลของประเทศที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณเจ็ดล้านล้านบาทโดยทางทีมวิจัยได้คำนวณผลกระทบที่เกิดขึ้นหากถ้าปะการังเราสูญเสียจากเหตุการณ์ที่มีน้ำมันรั่วไหลไปถึง ห้าหมื่น ลิตรแล้วโดยทีมงานวิจัยที่มีอยู่เดิมได้ลงพื้นที่ค้นพบคือการคำนวณของนักวิชาการด้านผลกระทบและความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยประมาณความสูญเสีย สองพัน ล้านบาทสำหรับอนาคตการฟื้นฟูปะการังต่อหนึ่งตารางเมตรจะประมาณ สี่พัน บาทต่อตารางเมตรต่อปีซึ่งข้อมูลเดิมจากการวิจัยสามารถนำมาใช้ได้พอดีโดยหน่วยงานของสกวจะเป็นผู้ให้ข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป
ของประเทศเรามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยประมาณเจ็ดล้านล้านบาท ครับแล้วเราก็ได้ ทำการคำนวณ คิดคำนวณผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นถ้าปะการังสูญเสีย อันนี้เราทำไว้ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับและปรากฏว่า ในเวลาต่อมาเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ที่มีน้ำน้ำน้ำมันรั่วไหลไปถึง ห้าหมื่น ลิตรเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีการประชุมระดมทีมวิจัยเดิม มาลงพื้นที่ลงพื้นที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สิ่งที่เราค้นพบก็คือจากการคำนวณของนักวิชาการเนี่ยคิดว่า เราคิดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับนักวิชาการนักวิจัยของสกว ประมาณว่าน่าจะมี ความสูญเสียประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านบาท นะครับแค่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เรา อันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับแล้วเราคิดว่าในอนาคตนี่ยังยังต้องคิดยาวออกไปอีก สิ่งหนึ่งที่มีตัวเลขไว้ก็คือ อย่างการดูแลปะการัง นะครับปะการังหนึ่งตารางเมตร นะครับการฟื้นฟูปะการังหนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณ สี่พัน บาท ต่อตารางเมตรต่อปีมันมีตัวเลขออกมาจากการวิจัยนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นตัวเอาไว้คำนวณ นะครับคือบางอย่างเราคำนวณเราคิดไว้ก่อนล่วงหน้าแต่มันยังไม่ได้ใช้ แต่พอเคยเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยข้อมูลเดิมผลงานวิจัยเดิมเอามาใช้พอดี เพราะฉะนั้นถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าปะการังสูญเสียไปกี่เมตร เราเอาตัวเลขนี้ไปคูณ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย ต้องต้อง support ต้องเป็นคนให้ค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไม่งั้นเราก็ไม่มีตัวเลขแม้สกวเราทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบแล้วครับแต่มันเพิ่งมาได้ใช้ประโยชน์ในช่วงนี้นี่เอง ก็คิดว่าในประเด็นเหล่านี้สกวก็จะเป็นหน่วยงานที่ เราจะให้ข้อมูลด้านการวิจัยนะครับ แต่เราอาจจะไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว นะแต่เราจะให้ข้อมูลให้ผลงานวิจัยออกมาเผื่อองค์กรนู้นองค์กรนี้นะครับจังหวัดบ้างปตทบ้างจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ เราก็จะ เราก็จะดีใจมากครับ ครับ
หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงาน ETV ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ